สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง Easy Teach นะครับ ก็คือเรียนรู้อะไรแบบง่ายๆนะครับผม เอ่อ ใครเคยเจอปัญหา เรื่องนี้หรือเปล่าครับ ตอนเราเล่นคอมใช้งานคอมไปแล้วรู้สึกว่าเมาส์มันอืด เมาส์มันขยับไม่ไปเลย ทำไมมันขยับช้ามาก ขยับกินพื้นที่ของแผ่นรองเมาส์อะไรประมาณเนี้ย ผมว่าต้องมีบางคนเคยเจอปัญหานี้เหมือนกัน แต่ว่า เมาส์เมาส์รุ่นใหม่ๆนะครับ เมาส์รุ่นใหม่ๆมันจะมีปุ่ม ปุ่มให้ปรับความเร็วเมาส์ได้นะครับผม แต่ถ้าเมาส์รุ่นเก่าและเมาส์ราคาไม่แพงล่ะ เอ๊ะ อันนี้เราจะทำยังไง อ่ะ วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่า ถ้าเราต้องการให้เมาส์เราเร็วขึ้น หรือต้องการปรับความเร็วเมาส์ให้ลดลง เราจะทำยังไงได้บ้างนะครับผม ก่อนอื่นก็มามาอยู่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ ตัวนี้จะเป็น Windows แปด นะครับ ก็คลิกขวาตรงหน้าจอเลยครับ แล้วก็เลือก Personalize นะครับผม แล้วก็ไปตรง Change Mouse Pointer นะครับ พอกดเข้ามามันก็จะเจอ เอ่อหน้านี้นะครับผม แล้วเราก็ไปตรงที่ Pointer Option นะครับ จะเห็นตรงปุ่มที่มันบอกว่า Select a Pointer Speed นะครับ นี่ครับ มันก็จะมี Fast แล้วก็ Slow นะครับ ถ้าเราอยากให้มันเร็วเราก็กดมาสุดเลย แล้วก็กด Apply นะครับ สังเกตได้ว่าเมาส์เราจะเร็วขึ้นนะครับผม แต่ถ้าเราอยากปรับให้มันช้าก็เอามา slow เลยเนี่ยครับ มันก็จะอืดช้ามากนะครับ นี่ครับ แล้วแล้วผมก็จะปรับให้เป็นแบบเดิม พอดีประมาณนี้ พอดี กด Apply แล้วก็กดโอเคนะครับ แค่นี้ครับ ง่ายมากครับผม ลองเอาปรับ เอาไปปรับใช้กันดูนะครับ การปรับเพิ่มความเร็วและลดความเร็วเมาส์นะครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ